สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้พาเข้ามาสวนฟักทองนะคะ ก็ฟักทองเราเป็นดอกแล้วค่ะ ออกดอกออกผลแล้วนะคะ แต่มีตัวแมลงมาช่วยผสมน้อยมากค่ะ เจอผึ้งน้อยมากไม่รู้ว่า ลูกเขาจะออกมาสมบูรณ์ดีไหมนะคะ ไม่ค่อยจะเจอผึ้งเท่าไหร่ค่ะ เดินเดินเข้ามาดู ตรงช่วงนี้ก็คือมาตัดหญ้าออกไปบ้างแล้วนะคะ แล้วก็เหลือตรงส่วนนี้ยังไม่ได้ตัดค่ะ หญ้าก็จะยังเยอะอยู่นะคะ ตรงช่วงนี้ก็สีสันของคลิปอาจจะไม่ค่อยสดใสสักเท่าไหร่นะคะ ตอนที่อยู่ในร่มยิ่งอึมครึมค่ะ ถ้าถ่ายตรงช่วงที่มีแดดก็จะสดใสนิดนึง นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นแต่ดอกตัวผู้นะคะ มีดอกตัวเมียอยู่ดอกหนึ่งแต่ยังไม่บานค่ะ ก็เห็นมีผึ้งน้อยอยู่แค่ตัวเดียวนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ มีผึ้งมาตอมเกสรอยู่บ้างเหมือนกันแต่ก็น้อยค่ะ ไม่ค่อยจะมีสักเท่าไหร่ แต่ฟักทองเราก็มีดอกเยอะอยู่นะคะ ตรงช่วงท้ายตรงนี้ก็เขาจะไม่ค่อยงามเท่าไหร่ก็แลจะดอกห่างๆ แต่ถ้าเป็นช่วงด้านบนนี่คือต้นเขางามมาก ดอกก็เยอะมากด้วยค่ะแต่ตรงนี้ก็คือจะมีดอกตัวผู้มากหน่อย ก็ดีค่ะ เพราะว่าคิดว่าผึ้งเขาน่าจะ อ่า บินขึ้นไปทางสวนด้านบนนะคะ นี่ค่ะดอกนี้ก็มีมาตอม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 อยู่หนึ่งตัว เนี่ยนะคะ เขามาตอมดอกตัวผู้ก่อน แล้วเดี๋ยวเขาก็คงจะไปตอมดอกที่มีลูกนะคะ เดี๋ยวพาไปชมตรงช่วงที่เป็นลูก เยอะๆนะคะ ตรงนี้ก็คือว่าเราตัดหญ้าไปแล้วก็พอเดินง่ายหน่อยนะคะ เลยเข้ามาเดินทางนี้ นี่ค่ะมีอยู่นี่อีกลูกหนึ่งซึ่ง เขายังไม่บานนะนะคะ พรุ่งนี้น่าจะบานพรุ่งนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะมีดอกตัวผู้ที่จะบานพรุ่งนี้อีกเช่นกันนะนะคะ ตัวเต่าก็จะขยายพันธุ์ค่ะ ฟักทองเราก็กำลังจะขยายพันธุ์ กำลังเป็นดอกเป็นลูกเป็นผลนะคะ ตรงนี้ก็เป็นดอกตัวผู้เหมือนกันค่ะ เราจะออกทางไหนดี ดูช่องทางแนวทางที่จะเดินไปก่อน <laughs> เพราะตรงนี้ ต้นเขาจะถี่มากๆ ต้นฟักทองจะ ยัวเยี้ยค่ะแถวนี้ ถี่มากนะคะ นี่นะคะ ดอก ที่มีผลหนึ่งดอกค่ะ อ่า มีผึ้งมาตอมอยู่แล้วหนึ่งตัว มองเห็นไหมเอ่ย นี่นะคะ ดอกนี้ก็จะมีผึ้งมา ช่วยผสมพันธุ์ละ มองเห็นลูกเขาไหม เพราะว่าแสงส่อง ประนอมก็จะมองไม่ค่อยเห็นจอค่ะ นี่นะคะ ลูกเขา แล้วก็อยู่นี่อีกลูกนึง แต่ว่า ลูกนี้อยู่ต่ำจังเลย ไม่รู้ผึ้งจะมาถึงไหมเนี่ย แล้วก็นี่มีดอกนี้ ลูกนี้ ดอกบานไปสองสามวันแล้วมั้งคะเนี่ย จะติดไหมนะ แต่ดูจากลักษณะก็ น่าจะได้อยู่นะคะ อ้าว มีมดมาเดินซะแล้ว ไปให้พ้นเลย <laughs> ไป ให้ไกล ไปให้พ้น จากลูกฟักทองของเรา นี่ก็อีกลูกนึงนะคะ นี่ค่ะ แต่ยังไม่เห็นผึ้งมาตอมเลย ตรงช่วงนี้จะมีดอกที่มีมีลูกเยอะนะคะ เนี่ยดอกนี้ก็เป็นลูกนะคะ ดอกนี้ก็เป็นลูกค่ะ แต่ยังไม่เห็นผึ้งบินมาทางนี้เลยนะคะ คงต้องรอดูตอนที่ลูกเขาใหญ่อีกทีนะคะ ถึงจะได้เห็นกันชัดๆว่ามีลูกติดอยู่ตรงไหนบ้าง ตรงนี้อีกหนึ่งลูกค่ะ นี่ก็อีกหนึ่งลูกค่ะ นะคะ ก็หวังว่าผึ้งจะช่วยผสมพันธุ์ให้เรา ให้ลูกเขาสมบูรณ์ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เนี่ย อันนี้ก็ลูกนะคะ ส่วนนั้นก็ใช่ค่ะ ทั้งสองเลย เนี่ยนะคะ ทางด้านนี้จะมีเป็นลูกเยอะอยู่ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ก็ยังมีหญ้าอีกเยอะเลย เดี๋ยวก็คงจะต้องตัดหญ้าต่อนะคะ อันนี้คือเช้านี้ออกมาตัดหญ้าค่ะ <laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ